เพาะงานสัมมนาและอีเวนต์ต่างๆ ปกติก็จะคึกคักกันตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับ และถือว่าเป็นช่วงทำรายได้ให้ธุรกิจโรงแรมเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะจากหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจ แต่หลังเกิดการชุมนุมทางการเมืองทำให้การจัดกิจกรรมเหล่านี้ต้องถูกยกเลิกทันที ทั้งจากบรรยากาศที่ไม่เอื้ออำนวย และก็ความไม่สะดวกในการเดินทางทำให้โรงแรมหลายแห่งต้องปรับกลยุทธ์อัดโปรโมชั่นเพื่อดึงดูดลูกค้า ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณณัชชานนท์อาภาศิรัตน์
การชุมนุมทางการเมืองที่มีอย่างต่อเนื่องทำให้การวางแผนประชาสัมพันธ์การจัดสัมมนาหรืองานอีเวนต์ต่างๆต้องถูกเลื่อนออกไปตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาแต่หลังจากการเกิดชัตดาวน์ปิดกรุงเทพและการเคลื่อนการชุมนุมไปยังพื้นที่ต่างๆนอกจากจะกระทบต่อการเดินทางที่ต้องปิดเส้นทางการจราจรแล้วบรรยากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการจัดกิจกรรมต่างๆทำให้ต้องถูกยกเลิกไปในที่สุดโดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าหน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจ ซึ่งโรงแรมเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีรายได้จากการจัดงานสัมมนาและงานอีเวนท์ที่ต้องถูกยกเลิกไปจำนวนหนึ่งทำให้แต่ละโรงแรมต้องเร่งส่งข้อมูลสถานการณ์ปัจจุบันไปยังตัวแทนหรือเอเจนต์เพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและประเมินสถานการณ์ประกอบการตัดสินใจ
ค่ะปรับโปรโมชั่นเป็นแบบ อย่างบางโรงแรมเนี่ยเมื่อก่อนนี้เคยมีบุฟเฟ่ต์นะฮะ ตอนนี้ก็อาจจะไม่มีบุฟเฟ่ต์ก็อาจจะเป็น à la carte เป็นอาหารตามสั่งไปแต่ถามว่า จะปิดห้องอาหารไหมก็ไม่ได้ปิดห้องอาหารนั้นๆนะเพียงแต่ว่าแทนที่เราจะทำบุฟเฟ่ต์เราก็จะทำเป็นแบบตามสั่งไปอะไรเงี้ยคือปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็ ไปตามสถานการณ์
รายได้ที่ลดลงทั้งจากยอดการจองห้องพักที่หายไปหลังนักท่องเที่ยวไม่เชื่อมั่นในการเดินทางรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ถูกยกเลิกทำให้แต่ละโรงแรมต้องทำแผนเรียกความเชื่อมั่นอัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นลดราคาทั้งห้องพักที่ลดลงกว่า40%รวมถึงลดราคาอาหารและลดค่าใช้จ่ายต่างๆที่ไม่จำเป็นลงเช่นโรงแรมย่านลาดพร้าวแห่งนี้ยอมรับกับทีมข่าวว่ายอดโรงแรมตกลงกว่า30%ส่วนหนึ่งมาจากที่ตั้งของโรงแรมอยู่ใกล้กับสถานที่จัดการชุมนุม
However, of course, our business has been affected. We're about 30% behind what our expectations are at this time of the year. But we are still in a safe place, and we hope that we'll be able to pick up the business as soon as
ทั้งนี้ผู้ประกอบการยอมรับว่าการชุมนุมทางการเมืองที่ยังยืดเยื้อและส่อเค้าเกิดความรุนแรงนอกจากจะทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยในสายตาชาวโลกเสื่อมเสียแล้วอาจจะส่งผลกระทบอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นตามมาภายหลังโดยเฉพาะประเทศไทยที่ต้องอาศัยรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักหลายฝ่ายจึงหวังให้ทุกคนหันมาร่วมกันหาทางออกให้ประเทศได้โดยเร็วที่สุดณัชนนท์
demonstrations.
อาภาศิรัตน์ NBT News Focus